สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับช่องอ้ายนายพาหาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ พามายามกุ้งครับพี่น้อง ยกขึ้นมาแล้วหลายหลังครับ บางหลังก็เข้า บางหลังก็บ่เข้าครับ ข้างหลังนี่ครับ อายะครับ หลังนี่ก็ใส่ถัดกันไปครับ ใส่ตื้นหมดครับ บ่เข้า เพิ่งหลังนี่ครับ โอ้ หลังนี้ก็บ่เข้าว่ะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไปใส่เมิดนี่ มื้อนี้คือประมาณแท้นี่ ตายแล้ว ตัวเทียเขาอัญญะได้หลังนี่ กุ้งพะโล้บ่เนาะมื้อนี้เนาะ หลังนี่พี่น้อง โอ้ หลังนี้เข้าอยู่ครับ ได้อยู่ครับหลังนี้ เข้าบ่จักหลังครับมื้อนี้ หลังนี้มีบ่วะ หลังนี้ครับ มาเด้อหลังนี้ เงียบๆ ใช่ปะ โอ้ ใช่อยู่ครับ เอาอยู่สองหลังครับ สามหลังเข้าอยู่นี่ครับ พอกันเลยสองหลังนี่ พลาดไปสองหลังครับอยู่นี่ เข้าสามหลัง บ่เข้าสองหลัง หลังนี้ก็พอได้อยู่พี่น้อง หลังนี้ก็เข้าอยู่พี่น้อง พุ้น อายะครับ มื้อนี้ไปเทในบ้านเลยครับมื้อนี้ หลังนี้ก็เข้าครับ พี่น้อง หลังนี้ก็เข้าหลายอยู่ครับ เก็บขึ้นมาแล้ว อันนี้หลังเก่าครับ ขาดเบิดแล้ว ครบบ่เนาะ อันนี้ก็เข้าบ่หลาย หลังนี้ครับ อายะเลย สี่ อันนี้บ่เข้าครับ หลังนี้ก็อายะครับ ตัวงามๆ ครับพี่น้อง กุ้ง นี่ หลังจังซี่ คักเลยหลังจังซี่ พันกันแล้วบัด พอได้อยู่พี่น้อง อยู่บ่ 2 โลอยู่บ่ มื้อนี้ครับ ตั้งแต่เก็บเชือกเลย พันกันเอาอยู่ อะหยะอยู่ หน้าอยู่ฝั่งนี้เป็นคลองครับ ในคลองมันปล่อยน้ำใหม่มาครับ กุ้งมันแตกครับ ในคลองนี่นะแตกแล้วครับ น้ำตะกี้น้ำเพียงแข้งนี่ หาปลากันครับ บัดนี้ปล่อยน้ำใหม่มาให้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับ แต่ว่าก็มีอยู่ครับ กุ้งมันนั่นบ่หนาครับ ตอนนี้ก็เป็นนาแล้วครับเด้อ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้ว ได้อยู่ไร่อยู่นา บางคนก็เฮ็ดข้าวครับ กำลังสิได้เกี่ยวแล้วล่ะ นี่ก็เป็นสายใหญ่ครับ มีปลาอยู่ครับ สูบบ่ได้ครับ เอาน้ำไปใส่เฮ็ดนาครับ ปลาตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเด้อ ผู้ใดเข้ามาชมช่องอ้ายนายก็ขอให้ร่ำให้รวย อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สุขภาพแข็งแรง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ สำหรับผู้ที่เข้ามาชม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ